สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวสลามของร้านพี่เบลกันนะคะ คือนี่ของร้านพี่เบลสูตรน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ นี่เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูกันเลยค่ะ นิ่มมาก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  เราไปซื้อหลายอันมาก เก็บไปเลยนะคะ สูตรน้ำลายเอเลี่ยนไปแล้วนะคะ ยังมีอีกอันนึงค่ะ แล้วสูตรเบล5/5ค่ะ อาจจะนานหน่อยนะคะ นี่สูตรนี้เป็นสูตรที่นิ่มมาก สูตรอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่สูตรของเบล5/5
สูตรที่อะไรมา
แล้วนี้
นั่นมันชื่อ กู
มันไม่ใช่อะไรนะคะ มันแค่ของเราเอง เราทำแข่งเอามาใส่ด้วย แล้วก็สูตรแป้งสีจันทร์ ตอนนี้เราเล่นเต็มเลยนะ เดี๋ยวขอจิ้มให้แรงหน่อยนะ อ๋อ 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 มันมาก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  มากของมาก แล้วก็สูตร แป้งโยคีอันนึงนะคะ เป็นสูตรที่กระปุกเล็กนะคะ เราไปเหมาร้านเขามาเลย ก็สูตร อันนี้กันนะคะ แต่เรา สูตรโฟมค่ะ สูตรโฟมเล่ และกับกระปุกใหญ่นี้ สูตร น้ำลายเรียนอันใหญ่ด้วยนะเนี้ย อุ้ยข้ามเลย ค่ะแล้วก็สูตรน้ำยา เอเลียนกระป๋องเอเลียนเลยนะ เอ ค่ะ แล้วก็สกุชชี่สองอันดับที่เราชอบเอ้ยยังมีสลาม สูตรไข่แต่เป็นรสอะไรเรามาดูกันค่ะนี่โอ้ กาแฟ คาปูชิโน่นะ โอ้มีรสส้มด้วย เดี๋ยวนะคะเราจะยืดฟาร์มของร้านพี่เบลให้นี่ ยืดมากของมากของมากของมาก มาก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  เนี่ย เราจะเพเลย เรายังไม่ได้ดูเสียงฟินเลยนะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย แต่ก็เล่นมันนะ เล่นมันกว่าร้านพี่แพ้พลอยนะคะ
มันตรงไหน มันเหรอ ไม่ได้ใส่น้ำมัน
ค่ะ เรา ไปในสกุชชี่ของร้านพี่เบลกันก่อนนะคะ คือเราไปซื้ออยู่2อันนะ นี่ ที่รู้เลยแบบว่า ขนาดเท่านี้ของเรานะ แล้วก็บากระลอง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  บากระลองนี้เท่าฝ่ามือของเราได้ไหมไม่ได้นะ อย่าบีไว้เส้นมันหายไปนะคะ ค่ะ เราขอ เลน้ำยาสูตรร้านพี่เบลกันก่อนนะคะนี่เลยพี่เบลใส่มาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลเป็นเซตเป็นกล่องอะไรเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะเหลืออีกไม่กี่นาทีก็ครบ50คลิปแล้วนะคะ เป็นเซตก็ประมาณชิ้นละ200กว่าบาทค่ะ ชิ้นละ20 บาทเอง แถมพี่เบลยังแถม ลูกแบบ ลูกบอลเด้งดึงมาให้ด้วยค่ะ ขวดนี้เอาไว้ใส่สลามได้เลยตามอำเภอใจเลย นี่ เดี๋ยวกัน เซ็ตก็ นี่ค่ะครบเซ็ตเดียวเซ็ตเดียว ครบเซตหนึ่งแล้วค่ะในรังนี้ก็เซตหนึ่งพอดีนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาแกะกล่องหรือจะเป็นของพี่เบลหรือจะเป็นของพี่แพรบอยก็ สามารถ ติดตามซื้อกันได้นะคะบาย